สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนในวงเล่านะครับ วันนี้คือรายการใหม่ของช่องเป๊ก - เล่านะครับ รายการนี้ชื่อว่าเรื่องดักฟังครับ ในแต่ละอาทิตย์ผมก็จะไปดักฟังเรื่องราวครับพอดแคสต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ หรือแม้แต่ อะไรก็ตามอ่ะที่มันมีเสียงการพูดคุยกันอยู่บนโลกใบนี้นะครับ ผมก็จะไปดักฟังเรื่องนี้มา แล้วก็จะเอามาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกคนชาววงเล่าของเราได้ฟังกันนะครับ วันนี้เรื่องที่ไปดักฟังก็เพิ่งประกาศไปเมื่อวันจันทร์นะครับ เกี่ยวกับผลรางวัลออสการ์ครับ ผมเป็นคนชอบมากๆเลยในการที่จะได้ไปแอบฟังเรื่องราวต่างๆในวงนะฮะหรือว่าในเวลาเขาพูด speech พอได้รับรางวัลแล้วเนี่ยคนชนะก็จะได้พูดนะฮะมี speech ออกมา แล้วก็เฮ้ย speech แล้วหลายๆอย่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับออสการ์ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าภาพยนตร์ที่เฉิดฉายที่สุดบนเวทีนี้ก็คือ Anora ครับ Anora เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งเท่านั้นครับที่พยายามเดินทาง หนทางของตัวเองครับในโลกที่โหดร้าย แต่เป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนของผู้ให้บริการทางเพศนะครับที่มักถูกมองข้าม ถูกตัดสิน และถูกกดทับด้วยอคติของสังคมครับ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ Sean Baker เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของพวกเขา ได้ฟังประสบการณ์ชีวิตที่เต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและความหวัง นั่นคือสิ่งที่เราอยากนำเสนอผ่าน ภาพยนตร์เรื่องนี้ Sean Baker บอกเล่าออกมานะครับ อย่างที่ Sean Baker เขาบอกไว้กล่าวไว้บนเวทีครับ ตอนที่เขาได้รับรางวัลเขาพูดว่า พวกเขาได้แบ่งปันเรื่องราวและประสบการณ์ชีวิตของพวกเขากับผมตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมขอแสดงความเคารพอย่างสุดหัวใจ เราต้องการให้ Anora เป็นภาพสะท้อนของความจริงฮะ เพื่อแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ให้ผู้คนได้เข้าใจและก็เห็นอกเห็นใจผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ไม่ใช่ในฐานะอาชีพเท่านั้น นะครับ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมาจากประโยชน์ของ Sean Baker นะครับ แล้วก็เรียกว่า อาชีพนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้คนทั่วไปอะไรมากนัก เมื่อเราได้เห็นอกเห็นใจผู้คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้แล้วเนี่ยมันก็เราจะได้เห็น ความเป็นมนุษย์ของคนคนหนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามรวมถึง sex worker นะครับตัวแทนตัวละครที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเนี่ย พวกเขาก็มีความฝันครับมีความรักและก็มีความหวังเช่นเดียวกับทุกคนนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับให้มันยังแสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นและอำนาจที่บีบคั้นให้ผู้หญิงจำนวนมากครับต้องดิ้นรนเอาตัวรอดในโลกที่ไม่เป็นธรรม ความรักที่อโนราได้พบอาจเป็นเส้นทางสู่ชีวิตใหม่ที่เธอปรารถนาแต่สังคมครับกลับตั้งคำถามกับตัวตนของเธอและก็พยายามครับกำหนดชะตาชีวิตของเธอในแบบที่เธอไม่มีสิทธิ์เลือกเอง ไมกี้แมดิสันนะครับได้รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ก็พูดถึง เรื่องราวชีวิตของเธอที่อาจจะเทียบเคียงอาจจะมีความต่างบ้าง กับอาโนราตัวละครในเรื่องนะครับ ไมกี้แมดิสัน บอกไว้ว่าฉันโตมาในลอสแอนเจลิสครับก็คือ LA นะฮะแต่ฮอลลีวูดไม่เคยรู้สึกเหมือนเป็นโลกของฉันเลย ดังนั้นการที่ฉันมายืนอยู่ตรงนี้ในค่ำคืนนี้ มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากจริงๆ และ ฉันอยากใช้โอกาสนี้เพื่อยกย่องและให้เกียรติชุมชนผู้ให้บริการทางเพศ และขอสัญญาว่า เธอนั้นจะเป็นผู้สนับสนุนและเป็นพันธมิตรให้กับพวกเธอต่อไป นี่คือคำที่ไมกี้แมดิสันพูดครับ ตอนที่เธอยืนอยู่บน เวทีเพื่อรับรางวัลนี้สายตาของเธอมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆเพราะว่าเธอได้สวมบทบาทอโนรา เรียกว่าเป็นค่ำคืนในการ บอกกล่าวเรื่องราวของ Sex Worker บนเวทีออสการ์ที่สง่างามมากๆครับ ที่บอกว่าทำไมที่สง่างามเพราะหนังเรื่องนี้คว้าไปหลากหลายรางวัลเลยนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเรื่องของอาโนราจะเป็นก้าวสำคัญของความเข้าใจและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนี้นะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่จะมีบทสนทนาที่กว้างขวางมากขึ้นเกี่ยวกับสิทธิและศักดิ์ศรีของผู้ที่ถูกตีตราในโครงสร้างทางสังคมไม่เป็นธรรมอโนราเฉิดฉายมากๆนะครับหลายๆคนที่ได้ดูแล้วผมยังไม่ได้ดูผมจะมีคิวดู ภายในอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมีอีกรายการหนึ่งนะที่หลายๆคนอาจจะเริ่มคุ้นกันแล้วครับที่ใน Facebook ก็โพสต์ไปพอสมควรกับรายการที่ชื่อว่าขอบคุณที่ได้รู้นะครับ อ่ะโอเคเรากลับมาที่ เรื่องดักฟังของเราก่อน เรื่องต่อไปที่อยากพูดถึงคือเรื่องของ Emilia Pérez ครับนี่คือหนังที่ได้รับรางวัลนะครับ หนังเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่กล้าหาญมากครับที่จะละทิ้งอดีตอันโหดร้ายเพื่อก้าวไปสู่ชีวิตของเธอ ที่ควรได้รับมาตลอดมันเป็นเรื่องราวของความหวังการต่อสู้เพื่ออัตลักษณ์และการเรียกร้องความ ยุติธรรมให้กับตัวเองและคนรอบข้างภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเป็นการสำรวจจิตวิญญาณและการต่อสู้ของผู้หญิงข้ามเพศในสังคมที่เต็มไปด้วยอคติและข้อจำกัดครับ โซอี้นะครับที่ได้รับรางวัล ดาราสมทบหญิงยอดเยี่ยมเนี่ยพูดบนเวทีครับว่าฉันเป็นลูกหลานของผู้อพยพที่เติบโตมาพร้อมกับความฝันศักดิ์ศรีและสองมือที่ขยันทำงาน ฉันหวังว่าการที่ฉันได้รับรางวัลจากบทบาทที่ทำให้ฉันร้องเพลงและพูดภาษาสเปนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆโซลี่ซันดาน่านะครับพูดไว้ ทำไมมันเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้เพราะว่าเอมี่เปเรสเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของอดีตเจ้าพ่อค้ายาที่เปลี่ยนตัวเองสู่การเป็นหญิงข้ามเพศนะครับแต่เป็นการเดินทางทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ของคนที่ต้องการเป็นตัวเอง อย่างแท้จริง การตัดสินใจเปลี่ยนผ่านของเอมิเลีย ไม่ได้หมายถึงเพียงการเปลี่ยนผ่านทางร่างกายครับแต่คือการสร้างตัวตนใหม่ที่เธอเชื่อว่าควรเป็นของเธอมาตลอด การเปลี่ยนแปลงของเธอจึงเป็นการต่อสู้ทางร่างกายทางจิตใจและทางกฎหมายซึ่งสะท้อนถึงความท้าทายที่ทุกคน ที่เป็นบุคคลข้ามเพศจำนวนมากต้องเผชิญครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ยังใช้พลังของดนตรีและศิลปะเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนอารมณ์และส่งสารที่ลึกซึ้ง ไปอย่างผู้คนดังเพลงเอามาที่ได้ถูกแต่งขึ้นเพราะว่าได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมด้วยนะครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงในการต่อต้านคอร์รัปชันครับภาพยนตร์เรื่องนี้จึงทำหน้าที่เช่นเดียวกันครับเป็นเครื่องมือของศิลปะที่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงและส่งเสริมความเข้าใจในสังคม คนสร้างเพลงนี้ครับ บอกว่าเราหวังว่ามันจะเป็นตัวแทนของพลังของดนตรี และศิลปะที่สามารถเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ได้ แอมเลเปเรสจึงไม่เพียงแต่พูดถึงเรื่องของบุคคลเพียงคนเดียวครับแต่ยังเป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนที่ต่อสู้ เพื่อสิทธิ์และความยุติธรรมของตัวเอง นี่คือความโดดเด่นของอเมเลียเปเรสนะครับ การเล่าถึง สิทธิของบุคคลข้ามเพศการให้อภัยและก็การเริ่มต้นชีวิตใหม่ นั่นคือความงดงามของภาพยนตร์เรื่องนี้ลองหากันดูนะครับ เรื่องต่อไปคือ Flow ครับ Flow นี่มันเป็นอะไรที่มัน Amazing มากๆหลายๆคนจับตามองแอนิเมชันจากลัตเวียเรื่องนี้มากนะครับมันคือการเดินทางที่ทำให้เราตระหนักว่า เฮ้ยถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่าง มนุษย์ธรรมชาติและสรรพสัตว์ที่ เราร่วมแบ่งปันโลกใบนี้ทุกฉากทุกภาพทุกการเคลื่อนไหวของสายน้ำล้วนเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีวันหยุดนิ่งครับและเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้คือโอกาสให้เราค้นหาหนทางใหม่ครับในการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ดังที่เหล่าผู้กำกับโฟลได้กล่าวไว้นะครับซึ่งผมชอบมากก็บอกว่าพวกเราทุกคนอยู่บนเรือ ลำเดียวกัน และเราต้องทำงาน ผ่านความแตกต่างของเราและหาทางร่วมมือกันให้ได้ นี่คือสาระสำคัญครับที่เรารู้สึกว่าFlow เนี่ยมีแนวคิดที่ว่ามนุษย์และธรรมชาติเนี่ย ต่างมีความเกี่ยวพันกัน และ อย่าแยกมันออกจากกัน เพราะมันแยกกันออกไม่ได้ และเมื่อกระแสน้ำเปลี่ยนไปครับ เราทุกคนต้องปรับตัวด้วยความร่วมมือกันเพื่อให้เกิดสมดุลใหม่ที่ดีกว่าเดิม ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเป็นหมุดหมายสำคัญครับสำหรับแอนิเมชันอิสระจากลัตเวียนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผลงานจากลัตเวียได้เข้าเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ เรารู้สึกว่าเป็นเกียรติและก็ตื้นตันใจที่ได้รับ การตอบรับอย่างอบอุ่นจากผู้ชมทั่วโลก ผู้กำกับคิดแบบนี้ครับ และนี่เป็นครั้งแรกที่ภาพยนตร์จากลัตเวียได้รับการเสนอเข้าชิงออสการ์ มันมีความหมายกับพวกเรามาก เรารู้สึก ได้รับแรงบันดาลใจอย่างยิ่ง และหวังว่าจะได้กลับมาที่นี่เร็วๆนี้ครับ <laughs> ผู้กำกับบอกไว้นะครับ แก๊งผู้กำกับ4คนบอกไว้ ก็คือคุณเห็นห้องทำงานเขานี้มันเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งอ่ะที่มันสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่อ่ะ เพราะฉะนั้นครับแอนิเมชันจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือเพื่อความบันเทิงครับ แต่ยังเป็นภาษาสากล ที่สามารถเชื่อมโยงผู้คนจากทุกมุมโลก และจุดประกายความคิดเกี่ยวกับอนาคตของโลกที่เราแบ่งปันร่วมกันได้ สิ่งที่เราเห็นจาก Flow นั่นคือความมหัศจรรย์ แล้วก็ความลุ้นระทึกในการลงเรือลำเดียวกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ลองไปตามหาดูนะครับ จาก Flow ครับ เรื่องเป็นนี้เป็นเรื่องที่อยากดูมากๆ ผมทำได้แค่หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต นี่คือ I'm Still Here ครับ เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศที่ได้รับรางวัลในปีนี้จากประเทศบราซิลนะครับ แต่มันไม่ใช่เป็นเพียงแค่หนังเท่านั้นครับ แต่มันเป็นการ ใช้คำประกาศจากผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกริดรอนสิทธิศักดิ์ศรี เพียงว่าพวกเธอไม่เข้ากับมาตรฐานที่ถูกกำหนดโดยอำนาจของสังคมครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้คือบทบันทึกการต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียมและการยืนยันตัวตนในโลกที่มักละเลยพวกเธอ ดังที่ผู้กำกับกล่าวไว้ครับว่า รางวัลนี้ขอมอบให้กับผู้หญิงแกร่งคนหนึ่งครับ ผู้ซึ่งหลังจากการสูญเสียบางสิ่งไป ภายใต้การปกครองของระบอบเผด็จการ เธอเลือกที่จะไม่ก้มหัวให้ แต่กลับลุกขึ้นสู้และต่อต้าน รางวัลนี้เพื่อนเธอครับ โอมนิซิปาอิวะ รวมถึงขอมอบให้กับผู้หญิงที่น่าทึ่งทั้งสองที่ช่วยให้เธอกลายเป็นที่รู้จักอย่างเฟอร์นันดา ตอเกส และก็เฟอร์นันดา บอซิเนบานะครับ I am still here เนี่ยเป็นเรื่องราวของโซเฟียครับ หญิงที่เคยเป็นนักร้องมากความสามารถ แต่ถูกทอดทิ้งเพียงเพราะอุตสาหกรรมดนตรีเห็นว่าเธอหมดคุณค่า เธอปฏิเสธที่จะยอมรับชะตากรรมนั้นครับ และเลือกที่จะกลับขึ้นมาสู่เวทีครั้งเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่าเธอยังมีพลัง และคุณค่าของศิลปินก็ไม่ควรถูกกำหนดด้วยอายุหรือรูปลักษณ์ แต่จากความสามารถและความมุ่งมั่นของเธอภายในใจเนี่ยทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนถึงพลังทางดนตรีที่เป็นมากกว่าความบันเทิง แต่มันคืออาวุธที่สามารถปลุกและเปลี่ยนความคิด และเป็นเครื่องมือในการประกาศถึงอิสรภาพและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากดูมาก เราไปที่ In the Shadow of the Carapace นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของชายหนุ่มที่เดินทางย้อนกลับไปค้นหารากเหง้าของเขานะครับ แต่มันเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้ที่ยังคงแบกรับบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ผู้ที่ยังคงต่อสู้ทั้งในการต่อสู้ภายในและภายนอก ทั้งในที่ที่เห็นได้อย่างชัดและในเงามืดของสังคมครับ ดังที่ชารีโซฮานิสกับโฮเซโมเลมีครับได้กล่าวบนเวทีครับ และเพียงแค่ว่าความจริงที่ว่าพวกเราสามารถ สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาได้ ภายในสถานการณ์ที่โหดร้ายในประเทศของพวกเราก็นับว่าปาฏิหาริย์แล้ว นี่คือภาพยนตร์จากประเทศอิหร่านนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้สะท้อนถึงการค้นหาตัวตนของอีธานครับ ชายหนุ่มเชื้อสายเอเชียอเมริกันที่ต้องเผชิญกับคำถามเกี่ยวกับรากเหง้าอัตลักษณ์ของตัวเอง การเดินทางของเขาครับไม่ได้เป็นเพียงแค่ตามการค้นหาความจริงของครอบครัว แต่เป็นการเผชิญหน้ากับประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและเจ็บปวดที่ยังคงตกทอดมาถึงปัจจุบันครับ In the Shadow of the Past อย่างตั้งคำถามที่สำคัญต่อเราในฐานะสังคมครับ เราจะเลือกให้อภัยหรือก้าวเดินต่อไปข้างหน้า หรือเราจะเลือกจดจำและยืนหยัดเพื่อต่อสู้ เพื่อต่อสู้กับความยุติธรรม ความทรงจำและรากเหง้าของเราเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราและเราไม่สามารถเพิกเฉยต่อบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ยังคงส่งผลถึงปัจจุบันได้ ในเวทีประกาศที่เขาได้กล่าวสปีดไว้ เขาก็พูดทิ้งท้ายไว้ได้อย่างน่าสนใจเหลือเกิน ใช่ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้และมีศรัทธาปาฏิหาริย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ นี่คือ เรื่องราวที่ผมรู้สึกว่ามันลงลึกนะฮะ สำหรับคนที่เป็นคนตัวเล็กๆ ที่พยายามจะผลิตงานออกมาเพื่อส่งเสียงของพวกเขา และรางวัลออสการ์ ก็เป็นของเขา เพื่อทำให้รู้ว่าเฮ้ยคนในสังคมยังมองเห็น อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ไฮไลท์มากๆ ผมกำลังจะได้ดูในอาทิตย์นี้2อาทิตย์นี้นะฮะ No Other Land ครับ ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ แต่เป็นกระบอกเสียงของประชาชนที่ถูกทำให้เงียบครับ ผู้ที่สูญเสียบ้านสูญเสียครอบครัว และต้องการใช้ชีวิตท่ามกลางความหวาดกลัวอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวที่ ผู้กำกับเล่าออกมาเท่านั้น แต่เป็นชีวิตจริงครับ ที่ยังคงต่อสู้กันอยู่ในทุกวัน สปีดนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ กลุ่มผู้กำกับ ออกมาพูดว่าเราขอร้องเรียนให้โลกใบนี้จริงจังกับการยุติความอยุติธรรม และหยุดการล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับติดตามชีวิตของประชาชนนะครับในดินแดนที่พวกเขาเรียกว่าบ้านครับ ดินแดนที่ควรเป็นที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขา แต่กลับกลายเป็นสนามรบ ที่ความอยุติธรรมและการกดขี่เกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน มันเป็นเรื่องราวของผู้ที่พยายามปกป้องสิทธิ์ของตนเองครับ ท่ามกลางการถูกไล่รื้อทำลายบ้านเรือน และก็สูญเสียที่ดินซึ่งเป็นรากเหง้าของพวกเขานะครับ เป็นอีกหนึ่งบทที่เขาพูดออกมานะครับ พวกเขาสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะเมื่อเราร่วมมือกันเสียงของเราจะดังขึ้น No Other Land ครับคือภาพสะท้อนของความเจ็บปวดที่กินเวลามาหลายทศวรรษ ความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง และการตั้งคำถามถึงอำนาจที่ไม่เป็นธรรม มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งและความรุนแรงไม่ใช่ทางออกนะครับ แต่เสรีภาพและสิทธิที่เท่าเทียมกัน คือสิ่งที่เราจะต้องเดินไปให้ถึง อีกหนึ่งช่วงที่เขาสัมภาษณ์ไว้ก็น่าสนใจครับ ประชาชนของผมจะไม่มีวันปลอดภัยอย่างแท้จริง ถ้าหากประชาชนของบาเซล ซึ่งเป็นตัวละครในหนังอีกหนึ่งคนนะครับ ยังไม่สามารถได้รับเสรีภาพและความปลอดภัยที่แท้จริงเช่นกัน เราทุกคนนะครับ ต่างเกี่ยวพันกัน อันนี้เป็นประโยชน์ที่ผมอยากจะเล่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้ ความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่แบ่งแยกโดยพรมแดน แต่มันเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนควรได้รับนะฮะ No Other Land เล่าเรื่องนี้ได้ดีเหลือเกินนะครับ ส่งท้ายด้วยสปีดของเขาครับ เขาบอกว่ามันยังไม่สายเกินไปสำหรับชีวิตสำหรับผู้คนที่ยังมีลมหายใจ เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เพราะไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะครับ ในพื้นที่ในฉนวนกาซาในสงครามของชาวปาเลสไตน์ และนี่คือ No Other Land หนังที่กวาดทุกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นสายอาร์ตฟิล์มไม่ว่าจะเป็นสาย Golden Globe ไม่ว่าจะเป็นออสการ์กวาดหมดแล้วนะครับ เราขยับต่อไปครับ The Brutalist ครับ เรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่แสวงหาความฝันในโลกใหม่ครับ แต่มันเป็นการบันทึกการต่อสู้ของผู้อพยพ ศิลปินและทุกคนที่ต้องการเผชิญกับอคติและโครงสร้างทางอำนาจที่กดขี่พวกเขา มันเป็นเรื่องของความทะเยอทะยานที่ถูกทดสอบโดยระบบที่ไม่ได้ให้โอกาสทุกคนนะครับ แอนดี้ บรอดี้นะครับ เจ้าของรางวัลนำชายเนี่ยก็ออกมาพูดในประเด็นนี้นะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้เพื่อนำเสนอผลกระทบที่ยังคงหลงเหลือจากสงคราม จากการกดขี่ ระบบที่ไม่เป็นธรรม การต่อต้านชาวยิว การเหยียดเชื้อชาติ และความเกลียดชังครับ The Brutalist ครับติดตามชีวิตของลาสโลสทาสสถาปนิกผู้ลี้ภัยจากยุโรปที่เดินทางมายังอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ด้วยความหวังที่ว่าจะได้สร้างอนาคตใหม่ด้วยสองมือของพวกเขาเอง เขาต้องดิ้นรนนะครับ เพื่อสร้างชื่อเสียงในอุตสาหกรรมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ความไม่เท่าเทียมและการเมืองแห่งศิลปะ เขาต้องการเผชิญคำถามสำคัญ เขาสามารถรักษาอุดมการณ์ของตัวเองไว้ได้หรือไม่ หรือสุดท้ายจะต้องยอมแลกกับความฝันกับโอกาสที่มาพร้อมเงื่อนไขอันโหดร้ายครับ บอดี้นั้นพูดบนเวทีว่าหากอดีต สอนอะไรเราได้ มันจะคอยเตือนให้เรารู้ว่าอย่าปล่อยให้ความเกลียดชัง แพร่กระจายไปโดยไม่มีใครขัดขวาง The Brutalist ครับเป็นภาพสะท้อนของศิลปินทุกคนที่ต้องเผชิญกับระบบที่ไม่ได้สร้างขึ้น เพื่อพวกเขานะครับ การแสวงหาความฝัน ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัวครับ แต่เป็นสัญลักษณ์ของผู้อพยพทั่วโลกที่ต้องการต่อสู้เพื่อให้ได้รับโอกาสที่เท่าเทียม ภาพยนตร์ตั้งคำถามถึงราคาที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้มา ซึ่งชื่อเสียงและการยอมรับและเผยให้เห็นถึงโครงสร้างทางอำนาจที่ยังคงโดนกดขี่ ที่กล้าซึ่งศิลปินคนนี้กล้าท้าทายมันครับ บอดี้พูดสุดท้ายนะครับ ที่ผมหยิบมานะ <laughs> เขาบอกว่าเราทุกคนต้องร่วมมือกันสร้างโลกที่ดีขึ้น มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นและมีความเท่าเทียมกันมากขึ้น และนี่คือ The Brutalist ครับ เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายนะครับที่ อยากจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของ The Wicked นะฮะ เป็นเรื่องราวของอัลฟาบ้านะครับหญิงสาวที่เกิดมาพร้อมกับผิวสีเขียวและพลังเวทมนต์อันแข็งแกร่งเธอถูกสังคมมองว่าเป็นคนนอกครับถูกตัดสินเพียงเพราะเธอแตกต่างในขณะที่เธอพยายามใช้พลังของตนเองเพื่อสร้างความยุติธรรมกับถูกอำนาจทางการเมืองและสังคมป้ายสีเธอว่าเธอนี่คือแม่มดชั่วร้ายนี่เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่กล้าลุกขึ้นมาต่อสู้กับภาพจำที่ถูกสร้างขึ้นให้เธอ เป็น คนร้ายในสายตาสังคมนะครับเรื่องราวของคนที่ปฏิเสธ ที่จะให้โลกกำหนดตัวตนของเธอที่แท้จริงครับ บทสัมภาษณ์นี้มาจากคนทำคอสตูมครับ ซึ่งอาจจะมีความเชื่อมโยงกัน คนทำคอสตูมบอกว่า ผมเป็นชายผิวดำคนแรกที่ได้รับรางวัลการออกแบบเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมขอบคุณที่ไว้ใจผมให้ผมช่วยสร้างชีวิตให้กับตัวละครพอทัสเวล เช่นเดียวกับอัลฟาบ้าครับการได้รับการยอมรับในโลกที่เต็มไปด้วย อคติ เป็นสิ่งที่ต้องต่อสู้เพื่อให้ได้มา เราอาศัยอยู่ในโลกที่บ่อยครั้งครับเลือกปฏิเสธคนที่แตกต่าง Wicked สะท้อนให้เห็นถึงอำนาจของการถูกตีตรา และผลกระทบของการถูกตัดสินสิ่งที่อยู่ภายใน มากกว่าคุณค่าที่แท้จริงที่อยู่ภายใน การตีตาเนี่ย เป็นอคติของสังคมและเราสามารถกำหนดชีวิต ของเราเองได้ในท้ายที่สุดครับเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง สิ่งนี้ Wicked ก็บอกไว้เล่าไว้ในภาพยนตร์ที่ดูแฟนตาซีมากนี่คือทั้งหมด ของเรื่องดักฟังในวันนี้อาทิตย์หน้าจะดักฟังใครมาอีกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณคนในวงเล่าทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ